เอ้ย
หมอซองอีกได้
เอ้
หมออาย
ย เอ้ย ยะยะ
<laughs> หัวอีกได้ เอาไปให้อายเบิ่งแน่ลูก สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามสวยๆ อ้าย เอาให้อ้ายอีกแน่ลูก ไก่เอาให้อ้ายเบิ่งดูหาโตยังอ่ะนะ
เพื่อสิซอย
กับแก่เอาไปให้ไอ้กอนเบิ่งดูแม่นอยู่บ่กับแก่เบิ่งดูไอ้กอน
นี่แต่แม่แต่มันพร้อมกันเบิดบะ
พร้อมแต่ผู้พร้อมมาแล้ว
เออมันพร้อมแต่กูปมันลงแต่กูลง
เออ
มันลงแต่กูหูหมอ
ผู้หน้าตาโปกับบ่ลง
เนาะเด็ดเด็ด โอ้ย
อะไรมาลงมาเด้อไอ้ก้อนไอ้ไก่มาอีมาลงลูก
ไปไปเลยว่าหัวหน้าตาโบกับว่าเราตัวเองน่ะ
นะลุงใส่หม้อไก่เนาะ เจ๊ยัง เฮ้ยเรายาก เอ้ยเยี่ยมไม่เดียวมาหาเนี่ย เอ้ยยากเลยก่อน
โอ้ย หัวอีกได้ ถือเอามือหายประเทน
ว่าใหญ่เลย มาหาประเทศตามมา
ขอบใจปะดำ
ประเทศน่ะมาแก้วน่ะมาส่ง
ไปไป
โอ้ ป้านน่ะกระเพาะ มาลงกินข้าวลูก
พี่น้องประตูบ่ใหญ่ลงลุ่มพี่น้อง
เออลบมาบัดนี้บ่อยากมือ
ไปไปไป
<laughs>
เดี๋ยวต่อกูนะ
เตี้ยเตี้ยเตี้ยลงมา
เดี๋ยวลงมาเด้อ
โอ้เตี้ย
โอ้ยใส่ลายมันก็เหนียวแห้งใส่
ยิงละ
โอ้ยบ่ยังมาเขาก็ซื้อแป้งนะมาใส่
แต่มันคือบอกว่ามันเกี่ยวจะคนใส่ใส่
เออ คือว่าเศร้าพันนี่ละ
แกงหอย
เสียภาษีพร้อมแล้ว
แกงเขียดน้อยสมพัก
อ่า
พัดพักหาด
อ่าเด็กและคะแนนนี่เนาะ
ตาดซีน สมเฮ็ด
โอ้ยมันอุ่นอยู่ดาดน่ะ
เราตื่นมาเราเราประกาศแล้วคันบอกนั้น
มามาว่าเรื่องชาวบ้านชาวเมืองมากินข้าวมันอิ่มท้อง
เจ็ดแม่ไทยเจ็ด
ฮะ ฮะ
ไทย
เออใส่ของแขก
ไทย
เฮ้ย มันเอาขี้เกียจมาเลยเจ้า
นี่นี่ เจ็ดไทยแม่เจ็ดไทย
เอื้อยมันจำมาให้
เจ็ดไทย
ฮะ
เจ็ดไทย
ใส่หยัง
ใจ
ฮะ เป็นหยัง
ใจ
ใส่หยัง
หนกิน
ฮะ
นี่
อยากใส่ตีนอยากใส่ตีนโอ้
โอ้ยนี่นะแม่ก็ยังบ่ได้ใส่นี่นะนี่
แม่กิน
แม่บ่ได้ใส่ลูก
แม่
เขาร้อยเขา
เจ็ด
ฮะ
เจ็ด
เสร็จ
มามาพี่น้องกินข้าวน้ำกัน
แล้วมึงรู้ความประโยชน์ของมันนะเอาขึ้นมาเสียดเสือกู
แม่
นั่งนั่งนั่ง
กิน
ได้กินตัวไหน
เอ็มเดียว
อิ่ม
ดีแท้ มามามาเนี่ย
มามาข่าวเศร้าพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องกินข้าวเช้า
ขาดเจตวนเด้อ
สวัสดีพี่น้อง
อัน
โลกเก้าแม่จะกระหอกกระต้มแม่บุตรกินแน่นี่นะนี่
ลุงขอดกับขั้นมาฮอดกระโทรมาบอกเด้อลุงขอดเด้อ
ยังไงเหรอ
กันไปท่านโตแหละ
เขานะ
เอามาเหรอ
แม่ว่าให้ข่าวพี่ลอยนะ
มากอกกิ๊กหัวได้
เอามา
ลูกเก้าถามหาปวดหัวเข่า
สาวผ้านี่มาก่อนนะ
มาเด้อพี่น้องเด้อข่าวเช้าน้ำกัน
อันน่ะเฮ้ยห้อยน่ะกระตัดก้นน่ะเบิดหัว
เมื่อคืนนี่พาแม่ดีแท็กไปฉีดยา
อืม
ประมาณเจ็ดโมงนี่แหละ
แน่นอน ไปนอนว่าเอ้ย
ว่าจะลุก แหละก็ลุก
เพิ่นห้องกับลูกเขาเฮ็ดเรียบร้อยเบิด
ลุกอะไรแล้ว
เอามาละ พอมันบอกแต่มันจบในลอย
เอาบ่หอย
ยาดีคันพี่น้อง
อืม
อยู่ตุ่มมันละ
แน่นอนว่าล่าสุด เจ็ดลงหาอีกแล้วใช้แดกไปหาหมออีกแล้ว
แล้วก็ลุกตาตุตะโป
ทั้งฉีดทั้งเอายาให้กินเนี่ย
มันกลุ่มตี
อืม
โอ้นั่ง
อ่า ยังแกงอยู่หอยกันเนาะ ไม่บ่
ทั้งเฮิงมันตาย
อะไรของมันตายเขาเจ้าก็จะเสียจะมือ
ใครกินอยู่กับหง อ้ายลูกว่าของสิกิน
ว่าสิพักเสียใจก็มันบ่ทัน
มันกินดอกข้าวเหนียว คืนนี้ก็ลูกมากินนะ
พอบอกไก่ลงย่องเขียนหมูขึ้นยังมาเขา
พัดเรือเลยหนึ่ง มันเลยไปกินเมื่อคืนนี้ พัดเรือเลยหนึ่ง
อืม หิวหัวแห้งว้าย นั่งไก่แล้วตีหิวหัวแห้งก็ได้
น้ำมาน้ำมา น้ำเมื่อบอกอีแม่แล้วเมื่อวานเนี่ยมันว่าสู้หายมัน อีร้อยก็หายเผ็ดก็หายมัน
อันนี้ปากเขาไม่เนาะ
อ่าต้องคือสิเพชรมัน
อีร้อยนะ
มันไม่ได้เจียว
กินอันนะเบิร์ดมันว่ะ กินลูกชิ้นเบิร์ด
ร้อนนะฮะน่ะกินลูกศิษย์เบิด
เจียวกรอกนะ
อืม ยืดเลย
มันก็เอาไปหาพ่อมันที่ร้อยอืม
โอ้ยลอยมากผมเยอะ
โอ้ยพัดนะใส่แดกกินผู้เดียวเอามาให้มัน
เอ้า
อืม
เอาไปหนึ่ง
เอาอีกวะ
มันใครจับมาจ้ะ
ฮะ
เด็ก
เอาอีกวะ
สมพักมาจากเด็ก สม
คันแม่นตาแกงแรง
เฮ็ดมาหากัน
ทำที่เป็นอยู่
เออเฮ้ย
มันสุกแล้ว เอาเมื่อเมื่อคืนนี่ก็กินห่อหนึ่ง
ขันได้กินกับมือ
อืมอืม
บอกอีแม่ว่าแกงโลดค้างไว้อย่ามันตาย
อืมเอาลูก กลัวมึงไปได้ลูก ท้องแปร
เฮ้ย แกงกินน้ำดิล่ะ
เออท้องคือแปรพอมึงไปได้ลูกบ่
ขอ
มันบริมาตรมาจากไหน เอามันไปเบิดมือเบิดคืนน่ะว่านบริเทศก็เห็นนี่
ละ
มีแต่เบิ่ง
ดูต้น ต้นว่า
ตัวได้ผันห้องอีกมัน เงี้ยวเงี้ยวนี่
ใช่
เสียงมาเด้
ไม่ใช่ บักอันนั้นคันห้องเสียงอันนั้นนะ
อีขาวนะ
บุญลง
บักบุญลงบักขาวนะ
มันห้องอยู่ไสมันตาตายแท้
ลงมากันนี่แล้วนี่สั่งรถนี่แล้ว
นั่นนั่น มาห้องเขา
บุญลง
นี่แล้วนี่มันมาเห็นแบบนี้แล้วมัน
สั่งรถนี่แล้วห้องก็ได้
บุญลงบุญลง
อะไรเชิงเขาอยู่
ลงมาแต่ไกล
ที่นั่นอาหารแม่นางเทศนั่นน่ะเขาบ่ได้
ตัวนี้ละ
อืมแม่ครับด่างคาเป็น
พอ
มันได้หนังหนังของหมกเลย
แล้วนอนมันบอกแป๊บซี่ยานมัน
อืมปกติบ่กะอะไรเนี่ยกับมัน
ยาเจียยาเขาจะตกหมา
ร้อยมันคือบอกกินแกงหอย
เออ ว่าเฮ็ดกินมือ พอดีครับเลยบสมเมือง
เฮ้ยลูกแมวน่ะเอ้า
อย่างไร
นี่นะทิมก็
แก่สูงเนี่ย
อันนี้เบิ้ง
อืม จะก้าวมาสมมา
แล้วก็บ่ชุบ
เนี่ย มันถึงเหี่ยวนั่งแก่เอง
พอดีทำ
อืม
พอดีนัว
อืม
มันก็อยากสอ
มันนี่คือนัวเลย นัวว่ะ
แล้วค้างไปเฮิงบ่รุ่นมึงกิน
อืม ยังแงะอยู่ซุ
บ่
แงะ
แม่บอก
บ่มีนะซะเด้
ขอขึ้นปืนลบแล้ว
ขอหยำยังแกะอยู่
เออ
ดึงส่งขึ้นแล้วลูก ดึงส่งขึ้นแล้ว
น้อยมันหมักสมเฮ็ด เนี่ยหอยอยู่ หอยอยู่หมองน้ำอ้อยนะมันอยากตอนสวยค่ะ
ชมโพดประเพณน้อยค่ะมันหอน
กินก็มาชมเอาเข้าตู้เย็นไว้ นี่นะกินลายมื้อ
มันถึงเขาแล้ว
มึงอยากมันก็ขึ้นมาสิ
ขึ้นมาหม่อมขึ้นมา
โอกาสนะ
มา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 ขึ้นมามาพี่
คนลาย
บอมพี่พี่มาพี่มาเร็ว มา
บอกเลย
โอ้ มันเคยขึ้นแต่เทียง
บ่บ้านจะ
มันบวมนะ
ตื่นมาคือบ่เห็นประกาศว่ามันนี่บ้าง
เกิด
อันนี้ก้างจะมาบวมมึงเฮ้ย อันนี้ก้างจะมาบวมมาเส้น
เอา
ไปหน่อยเอาหัวแม่มือนะซ้ำหน่อย
อืมเพื่อมันตายไปดึงลงเลย
เอามาแกงใส่หน่อไม้เรา
แล้วก็จับตัวนั้นมาใส่ตัวนี้ไว้ เอาไปกองเออส่งมาเถอะเออ
เทลงเลยลูกอืม ตามผักผักกับแกงลงเพื่อนมัน
เจ๊ตวนนี่บ่มาบ่นะว่าปลูกถั่วปลูกข้าวโพด
ลาลาละใกล้เลยละ ลาเอ้ยเชื่อเชื่อ
ผมมันไม่ได้เสียดายแต่ว่าบ่ได้ผัดอืมถูปั๊มลงไข่
เดิน
ต้องจอให้มันเห็น
ใกล้เตาฮีตได้อันนี้แม่น
ปั๊มลง
บ่
บ่
คือคมแท้คือว่ากินเมื่อวานบ่ได้คมไป
เอา
ไข่บีมันใช่เปล่า
ลุงนะ
จังแล้ว
ตับมันบน
มันใส่อันนี้ มันใส่
บ่แล้ว มันคมกว่าเมื่อวาน
มันใส่เพื่อมัน
จักกระตุ้งอะไร
เออ
ให้
พอแล้วพอแล้ว
จักกระตุ้ง
ทางกี่เทิงใช้จะได้หัวซักนะ
นิ้วนำนำ
ยังพอได้กินอยู่
น่ะมัน
อืม
มามามาแม่ไปกดให้
มันเป็นน้ำเด่นเลย มันเป็นน้ำเด่นดิไก่ทุกสิบเอ็ดพันเด้อ
นี่นี่นี่ นิ้ว
ดูเป็นงานมันติ๊ก
ยักเอง
น้ำเย็นกันว่า
บ่เอาเต็มบ่เอาเต็มกินบ่เบิดเออพอไปนั่งไปนั่งกินอยู่ตังบัดนี้ ไปไปนั่งกินอยู่ตัง
ตักน้ำเย็นตักน้ำเย็น
นั่งกินตัง
เดี๋ยวมานั่ง
หิวน้ำแห้ง
คอยมุ่งบ่ให้กู
ว่ามันก็เพชรจบ
หน้า แมวจะตกตาเพิ่นอีเตี้ยเพิ่น
ว่าในเว้นสอ
ดื้อดีมาก
มันก็นั่งตั้งกำบิดตัว
น้ำเฮ้ยไอแม่มันชุกแล้วไก่เขาไปกิน
จักไก่ตัวนั้นเขาน่ะกูอยากเห็นอยู่
ไปได้ลูกอะลี
ครับไม่เห็น
ไปได้ลูกแล้ว
หึ
บ่มีพ่อโต อืม
ไปลูกเขา
บ่มีพ่อโตนี่นะจับมือนะเขาลูกเขาโหลอยู่ นี่ บ่มีพ่อโตนี่
ของเนี่ยสบาย
กูไม่ได้บายเขา
ล่าสุด แมวได้ลูกบาท
เอ็มเอ็มเอ็ม
ไฟเขียว
ไปได้อยู่ใจ
ขึ้นมา
ใจยิ่ง
มันจะไปให้บ่ถึงว่า
เออเวลาเพิ่นเขาเสร็จแล้ว
อืม
อืมไปได้ลูก
ย่านแต่แมวใหญ่และกินมัน
มาแขกว่าเอออยากได้นอกมันได้ไหมวะ
เนาะมันบ่ได้ลูกนะเด้อ นี่
บางทีน่ะคือนอนเฮือนเทิงขึ้น
เนาะ
อืม
ลูกมาอยู่แล้วฉันไปนอนอยู่เทิง เอาเฮือน
นี่ก็ลงมาแล้ว
จักแหละมีแต่เจวอน
โอ้ยบ่แม่นคนละตู้
อืม
พี่ตัวนี้ พี่คนละโจ๊กตัวนี้
ไอ้ร้อยกี่มืดเลยเนาะ
เอาแล้ว
ก็ด้วยมันละมือเลยว่า
คนละตู้
เมื่อคืนนี้เขายังเอาเราเข้าห้องฉุกเฉินใส่
คุณอาดำ
ไอ ซี ยู อยู่ได้แม่
ไป
ไอ้แต่ยาก
อ่ามันคือมัน
ไป
ตอนไหน
เจอำมาลา
อืม ตอนนั้นเอ้ยจ้ากี่ผ้าไปเอ็กไปเอิกผีชัง
บ่อยากไปบ่
อัน ถ้าเบิ่งในคลิปนะเบิ่งในคลิปบ่มีกับบ่ฮิปนะ ว่าก็ว่าไปถั่วทิพย์ถั่วแดน เจอำมาลาเนี่ย
บาฮิปจังวะ จักนางเห็ด หรือนางเห็ดอลีตัวนี้นะนางกับคนตลกอยู่แล้ว
เฮ้ย
ไปใส่เบ็ดนะ
โอ้ย
นิ้วนิ้วเม่งไอ้
ไปไต่โคมนั่นไปหลอกเด็กน้อยนะเด็ก
ไง
ไปเขาไปยามเบ็ดนั่นน้ำเขาสินเขาจนขาด
นิ้วเม่ง
ไม่ใหญ่ว่ะ
ไอ้
เออ
นิ้วเม่ง
นมไม่ใช่
นิ้ว
เดี๋ยวนมอ๋อนมเพิ่มทงผมดูไปเอาเลย
ไปเอาหิวทงมา
ในหนาโหลดนะก็มีลูกกล่องหนึ่ง
เมื่อจะบ่วัดมันนี่
เอาเลย
กลุ่ม
ฮะ
ผมก็เอาโลด
เมื่อบ่วัด
เพชรแกง
ถึงเมื่อวัดนั้น
ห้อยแม่
กูอยากกินเขียด
คือเราบ่เคยบ่เห็นประกาศเสียภาษีนี่
เขาบอกว่าตอนบ่มาประกาศ
ยังบ่มีเงินเสียภาษีดอก
งอกแล้วไอ้หมด
เนาะ
เด็กบ่ติดหมู่เพิ่นก็เอาแล้ว
อันนี้กูก็ใส่บักลายว่าน บ่ คือคือสิบ่จางบ่เข้มเนาะจังบ่ได้ยินเฮือนเทิงเว้า
เนาะ เบิ่ง มันสิด่ากู
ไปนอนแล้วบ่ตี <laughs> ไอ้เฮ็บได้
ว่าเออเขาจะตีเลยหาบักลิ้นมา
อืมหมดเลยของ
อย่าให้มันบูดเด้อ สองแนว
อืมเอาไปอุ่นละไปยัง
อืมบ่มีแม่ก็ยังกูแกให้กินก็ยัง อยู่ห่อเท้าบ่มื้อนี่เด้
เมื่อวานเว้นไฟแกะอะไรมัน มันยังแกะกินเอง
มาห้ามถึงเมื่อบาดน้ำแถกอยู่มัน เมื่อบ่ แถกหายอยู่เมื่อ
มันบ่อยากมาบ่
แถกหายอยู่
หึ มันบ่อยากมาบ่
ไปหา
อืมมันนั่งเลย
เขาชนเนาะ
แล้วแล้วคนเดียวมัน
เด่นก็พายน่ะ
คนเดียวมันเหรอ
มันเหม็นมันสีโส ฉันได้สิป้ามันเมื่อนะไอ้พุทธ มันเมื่อนะมันโส
เมื่อก็ไปนั่งเล่นดินอยู่
พอเมื่อเห็นพอแห้ง อันไหนไม่ใช่แม่ของเรา
หัว ก็จะได้กินหอย
บักไก่เด้อว่ามาซุ่มครอบครัวประดำ
อืมแม่น
ใครกูผู้บ่มาเด้อว่า สหกครอบครัวบ่แล้วมา สามสิบปลาย
โอ้ยซุ่มมือในแห่งบ่พอหาครอบครัว มื้อ
แปดสิบครอบครัวบ่แม่นติบ้านเฮา
มันไปจีก็ได้มาทำนั่นนะ
มื้อกูเขาเมื่อว่าสิอัน ก็เจ้าว่าสิซุ่มกันมุ่นนั่นยะพออยู่นะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ประชุมกับประชุมซื่อๆบ่แล้วก็เอาตามในบ้านคือเก่า ในบ้านว่าเฮ็ดเอาได้แล้วก็เฮ็ด มึงมันเพชรได้ล่ะ
โอ้อีลอยมันบ่มักแกงหอยมันมักแต่เฮ็ดเนาะ
ถ่ายไปเบิ่งนอกของพ่อ